พระเอกในตลาดซัมเมอร์นี้ของอิตาลีคงต้องยกให้กับเอซีมิลานนะครับ พวกเขาเสียซานโดโตนาลีมิดฟิลด์คนสำคัญไปให้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็จริงครับ แต่ว่าก็ได้ค่าตัวมามหาศาลเลยนะครับ เจ็ดสิบ กว่าล้านยูโรนะ เงินจำนวนนี้ครับ พวกเขาก็เอาไปเล่นแร่แปรธาตุซื้อนักเตะใหม่เข้ามาหลายรายเลยทีเดียวนะ จนถึงตอนนี้มิลานได้นักเตะใหม่มาแล้ว หก รายด้วยกันครับ มีทั้งได้มาฟรีแล้วก็เสียตังค์ซื้อนะ ได้มาฟรีมี สอง รายครับ ก็คือมาโกสปอเตโรครับผู้รักษาประตูมือ สอง แล้วก็ลูก้าโรเมโรมิดฟิลด์ดาวรุ่งชาวอิตาลีครับ ส่วนที่เสียเงินซื้อนะ ก็มีไปเอารูเบนลอฟตันชีกกับคริสเตียนพูลิซิชครับ เอามาจากเชลซีนะ แล้วก็ยังมีเตนี่ไรเดอร์ครับ เอามาจากอาร์เซอักมา โนอาโอกาฟอร์ครับ เอามาจากเรดบูลซาลซ์บวก แล้วก็อีกรายที่น่าจะตามมาไม่นานจากนี้ครับ ก็คือซัมเอลซูกูเซ่ครับ จะเป็นรายที่ เจ็ด นะ ปีกของเบเรอัลครับ เข้ามายังถิ่นซานซิโร่ครับ รวมแล้วเนี่ยมิลานหมดไป หนึ่งร้อยเจ็ด ล้านยูโรเลยทีเดียวนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นการปฏิรูปทีมในระดับหนึ่งนะของมิลานในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ แต่การซื้อเยอะก็ใช่ว่าจะการันตีความสำเร็จนะครับ คือก็ต้องดูเลยว่าสโนเปอรี่จะปรุงแต่งนักเตะใหม่เราเนี่ยให้กับ ทีมได้ดีได้เร็วมากน้อยแค่ไหนนะครับ จนถึงตอนนี้มิลานเตะอุ่นเครื่องช่วงปรีซีซั่นมาแล้ว สอง นัดด้วยกันครับ เกมแรกเอาชนะลูเมซาเน่ครับ ทีมระดับเซเรซีไป เจ็ด ประตูต่อศูนย์ ก็คือเหนือชั้นกว่าเยอะแล้วครับ ระดับชั้นนั้นต่างกันนะ แล้วก็เกมล่าสุดครับ เตะกันไปเมื่อช่วงเช้าวันจันทร์ที่ผ่านมานี่เองครับ แพ้เรอัลมาดริดไป สอง ประตูต่อสามนะ นำก่อน สองต่อศูนย์ด้วยครับ แต่ว่าไปแผ่วปลายเสีย สาม ประตูรวดในครึ่งเวลาหลังเลยครับ ผลงานของนักเตะใหม่ โดยรวมก็ถือว่าทำกันได้ดีนะไม่ว่าจะเป็นคริสเตียนปูลิซิชครับ เกมนี้ได้รับโอกาสให้ลากเลื้อยทางริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับ ถือว่าจี๊ดจ๊าดเลยทีเดียวนะ แล้วก็มีแอสซิสต์ด้วยนะครับ เตะมุมให้กับฟิคาโยโทโมริโหม่งทำประตูแรกครับ รูเบนลอตันชีคช่วงแรกอาจจะดูติดขัดไปบ้างนะ แต่ว่าหลังจากนั้นก็เริ่มจับจังหวะได้ครับ ถือว่ามีส่วนกับประตูที่สองของทีมด้วยนะสำหรับรูเบนลอตันชีคครับ ซึ่งประตูที่สองของทีมก็คือมาจากลูกยิงของลูก้าโรเมโรครับ ตัวสำรองนะ ลงไปแทนจูเนียร์เมสอาร์ที่ เจ็บตั้งแต่ครึ่งเวลาแรกครับ ยิงสุดสวยเลยเดียวนะสำหรับดาวรุ่งชาวเจนตายครับ มีที่น่าผิดหวังก็คือมาโกสปอเตโรครับ เกมนี้ได้ลงเข้าเสาเป็นตัวจริงนะ แต่ว่า ไปผิดพลาดแบบหมูหกเลยครับ กะจังหวะลูกยิงไกลของฟริโกบาเบเด้ ผิดนะ ทีมก็เลยเสียประตูโดนไปหนึ่งประตูต่อสองครับ หลังจากนั้นดูเหมือนจะเป็นจุดเปลี่ยนด้วยนะ ทีมก็รนขึ้นครับ มาเสียประตูหลังจากนั้นไม่นานแล้วก็เสียประตูที่สามครับ แพ้ไปอย่างน่าเสียดายนะ แต่ว่าผลงานโดยรวมของทั้งทีมมิลานชุดนี้ก็ต้องบอกว่าเล่นกันได้ดีนะทำกันได้ดีนะครับ ปิโอลี่ก็ชมนักเตะเหมือนกันนะว่าทำกันได้ดีครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่พวกเขารอเรียกความฟิตกลับมาให้เต็มร้อยแล้วครับ แล้วก็ดูนักเตะใหม่นะว่าจะ ปรับตัวเข้ากับทีมได้เร็วมากน้อยแค่ไหน ปรับตัวเข้ากับพวกแกนหลักที่มีอยู่แล้วครับ อย่างไมเมนยอง ฟิคโยโทโมริ เตโอนาเดส ราฟาเอล เดอัล แล้วก็โอเรชลูนะ น่าสนใจครับสำหรับมิลานชุดนี้บอกเลยว่าฤดูกาลหน้าพวกเขาก็ยังคงเป็นทีมที่ไม่สามารถประมาทได้เลยนะครับผม